ครับ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่องตั้มดั้มซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องครับ
ใครส่งมาครับ ส่งมาจากไหนครับ
ไม่รู้ครับ
ต้องดูฝากล่องก่อนครับ ไหนมาดูสิใครส่งมา ส่งมาจากไหนนอ ส่งมาจาก
หนูไม่ดูว่าส่งมาจากไหนแล้วหนูอยากแกะแล้ว
โอ้ ป้าก รนะคะแม่สายเชียงรายนะคะ ป้ากรส่งมาอีกแล้วนะคะกล่องที่เท่าไหร่แล้วป้ากรกล่องที่3แล้วหรือเปล่า
กล่องเมื่อวานเหรอ
ใช่ไหมกล่องที่3แล้วมั้งป้ากร
เฮ้ย
อ่ะยายก็ลุ้น โอ้ยมันตื่นเต้นขนาดนั้น
เห็นแล้วมันเป็น
มันไม่หยัง
โอ้โห
ถุงสีขาวแต่ด้านในมันยังไม่
เอา
หานี่บอกอีหยัง
มันเป็นอะไรล่ะ
อ๋อ
ยายก็ลุ้นพอยาย
มันไม่หยังอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้ป้ากรส่งอะไรมาให้
แคบหมู
โอ้ว้าวแคบหมู
โอ้คนนี้หนูว่าต้องมีแป้งไก่ทอดแน่นอนยังไม่ได้มอง ว่าแล้วว่าต้องมี
นี่ แล้วอะไรอีก เอาลังออกเอาลังออกก่อนเอาวางลงหมดยัง
ขนม หมดแล้ว
หมดแล้วครับ มาแกะออกทีละอันสิ เอาแกะแล้วก็วางบนตูดลัง
อันนี้ไม่น่าสงสัย
แกะแล้วก็วางข้างบนนี่
แกะอันนี้ก่อนมันน่าสงสัย
แกะดูก่อนเอาแกะดีๆสิ
โอ้เด้
เอาแกะยังไงก็ได้เอากระใช้ตากก็ได้
แก่ง่ายๆจังเลยจังค่อย
อึ๊บ แกะดูมีอะไรเอามาวางทีละอย่าง
เฮ้ยขนมแต่ก่อนที่หนูกินไง
โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยขนมอันนี้
โอ้โห
พี่น้อง
ป่านี่
ขนมแต่ก่อนที่เรากิน
อ้าว
เอาขึ้นไป
มีคุกกี้มีอะไรอีก
ยกออกไป
โอ้
เอามาดูสิโอ้ป้ากรส่งอะไรมาให้เยอะแยะไปหมดเลย
เยลลี่วุ้นมะพร้าว
โอ้โห
อยากกินมากเลย
ว่างอยู่หัน
เยลลี่วุ้นมะพร้าวของโปรดหนูเลย
เอาถุงใหม่มา
โอ้
หนูอยากกินมานานแล้ว
สิแกให้
หนูอยากกินมานานแล้ว เอามาวางให้ดูสิป้ากรส่งอะไรมาให้อีก
ขอกินกันได้ไหม
โอ้ยอย่าเพิ่งกินดิ
พูนเอาไปแปะพูน
หิวแล้ว
หิวแล้ว
แปะพูนแปะพูน จะอันจะเลย
เอามาใส่ดู
มาแกะ
เอา
เอาแปะ
กินเลยนะ
กินก่อนก็ได้กินก่อนก็ได้
ลังเขาว่าแปะลัง
แกะกินเลย
กินกินก่อนทรมานแล้วนะคะ
เอามาสิไขให้
ทรมานแล้วหิวแล้วโอ้เห็น
ว่ะ
ของชอบนะคะ
โอ้
เห็นใน TikTok เขากินกัน
ของชอบเขา
เอาสิกินเลยตัวนี้
โอ้เห็นใน TikTok เขากินกัน
ไอ้
สิกินเลย
ไปเอาแปะบ่แม่นตัวนี้
หิว แห้ง
โอ้
โอ้
เฮ็ดคือหิวแต่เนาะ
โอ้แกะได้ไหม เมื่อกี้พ่อตัดผมให้นะคะ นี่ยายมาแล้ว
คือมันขักเนาะ
พี่ ว่าหนูหัวล้านอ่ะ
ยายว่าหนูหัวล้านโอ้ขนมทำไมป้ากรส่งขนมมาเยอะจัง
โอ้
โอ้โห
มา
ชิมดูชิม
หนูโคตรหอมเลยหนูเลือกเมลอนเพราะหนูชอบเมลอน
ดู โอ้ หนูชอบเมลอนหนูเลือกเมลอน
เอาตัวนี้ตกกินแล้วลงมา
เอาแคบหมู นู่นคุณยายเปิดให้ดูมีอะไรบ้าง อันนั้นอะไรยายแคบหมูเหมือนกัน
ก็อร่อยเลย
โอ้โคตรอร่อยเลย
เอาตัวนี้ลงนี่เอาตัวนี้ลง
โคตรอร่อยเลย โคตรอร่อยเลย โอ้มีแคบหมูด้วย โอ้ขนมเยอะแยะไปหมดเลย
หนูกินแค่หนึ่งวันตอนค่ำเด้อ ตอนนั้น หนูก็กินหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ยอะไรไปกินเก่งขนาดนั้น นี่แคบหมูต้องมา
กินสีขาว
ทอดนะคะอันนี้
แม่สีขาวหนูว่าน่าจะลิ้นจี่
แคบหมูต้องมาทอด อันนั้นลิ้นจี่เหรอ
น่าจะใช่ ลิ้นจี่
อันนี้แป้ง
มันก็เป็นสีขาวเนื้อมัน
นี่นะคะ แป้งของป้ากรแป้งทอดอร่อยมากใครสนใจก็โทรสั่งกับ หนูได้นะคะตั้มดัมซิ่งได้นะคะแป้งทอดกรอบนะคะเรา บริการส่งด้วยนะคะ ก็โทรสั่งกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร
827
0848273293 นะคะย้ำเบอร์โทรนะคะ 0848273293 นะคะเป็นแป้งทอดที่ ปรุงเครื่องสำเร็จแล้วนะคะมีพริกไทยดำแล้วก็ปรุงเครื่องได้รสชาติพอดีมากแต่ว่าจะ
พอทอดไก่เสร็จปุ๊บแป้งเสร็จ
ใช่
พร้อมไก่เลย
แล้วก็แป้งเนี่ยจะกรอบนะคะกรอบได้นานอยู่ได้นานกรอบไม่คืนตัวง่ายอันนี้การันตีนะคะเพราะว่าป้ากรส่งมาให้แล้วก็หนูทอดแล้วนะคะ หมดไปกี่อันแล้วคะนี่ อร่อยมาก ของชอบถูกใจ
โอ้แค่ 3อันเองมันเยอะตรงไหน
นี่นะคะ ป้ากรส่งแป้งมาเยอะมากนะคะแป้งทอดกรอบนะคะทอดไก่ทอดหมู ทอดผักก็ได้นะคะเนี่ยลองชิมแล้วอร่อยเวอร์มากนะคะแล้วก็
นั่นดิมี
มี แคบหมูนะคะที่ ทานได้เลยแล้วก็มาทอดนะคะอันนี้แคบหมู
มึงจะถูกสมใส่หันจี้มึงบ่มีประเทศ
มาทอดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น น้ำพริก นะคะน้ำพริก น่าอร่อยจัง
โอ้
นี่น่าอร่อยนะคะ
เอา
เอาไว้กิน
แล้วก็ขน
กับอะไรดี
มเยอะแยะเลยนี่
เอาไว้ให้หนูกิน
แล้วก็
คนเดียวเลย
นะคะก็ใครสนใจแป้งนะคะแป้งทอดกรอบนะคะ ของป้ากรนะคะเป็นแบรนด์ของป้ากรเอง ก็ให้ ติดต่อได้นะคะติดต่อที่หนูได้โทรมาหาหนูได้เดี๋ยวหนูจะสั่งป้ากรให้ส่งให้นะคะ ก็ โทรมาทางหนูได้นะคะแป้งใครไม่
แม่วุ้นมะพร้าว
แพงนะคะ ก็ ซองละ25 บาทนะคะซองละ25 บาท4 ซอง 100แต่ว่า เก็บมีเก็บค่าส่งด้วยนะคะ เพราะว่าป้ากรบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
นั่นเด็กไปมี
ก็ ลองดูนะคะอร่อยอร่อยจริงนะคะ
จอข้างจอขอบแล้วก็แปะแปะไว้ เออ
กรอบนาน
โอ้ย
ค่ะ เดี๋ยวให้รายละเอียดก็โทรมาหาหนูก็ได้นะคะ
นี่จะสิบ่เป็น
โทรมาหาหนูก็ได้ 0848273293 นะคะ
แหกไปอีกก็มาเบิ่ง
หรือว่า add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ที่หนูบอกนะคะ
อย่า บอส
เพิ่มไลน์เพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะคะ
อย่าที่ล่ะอย่ามายุ่ง
วันนี้ได้ขนมเยอะจัง ขนมเยอะแยะเลย แล้วก็อร่อยไหม ตัดผมใหม่ด้วยโอ้
หนูเริ่มเข้าใจแล้ว
เริ่มเข้าใจว่า หนูกินหมดกี่อันแล้วมาดูที่ เอากรรไกรออกลูก เอากรรไกรกับเอาไว้แน่นั้น
สี่
สี่แล้ว โอ้โห มาถึงเปิดกล่อง
มันมีทั้งหมด สี่รสชาติ สีเขียวจะเป็นรสเมลอน
นี่มีสี่รสชาติ มีรสอะไรบ้างลูก
สีส้มจะเป็น รสส้ม
รสส้ม
ชมพูเป็นสตรอเบอรี่
โอเค
สีขาวลิ้นจี่
ลิ้นจี่ โอเค กินหมดไปสี่แล้ว
<laughs> ไม่ชอบเมลอน
หนูชอบเมลอนนะคะ น้องอันเขาเป็นคนชอบเมลอนนะคะ
ขนาดตอนไปเซเว่นยังซื้อน้ำเมลอนเลย
เออ
ตอนเราไปโรงพยาบาล ไม่ชอบแตงโม
ค่ะ ก็ ต้องขอขอบพระคุณนะคะป้ากรนะคะ จาก เชียงรายนะคะอำเภอแม่สายที่ท่าน คิดถึงหลานๆนะคะ ส่งขนมแล้วก็ส่งขนมแล้วก็ส่งแคบหมูนะคะ มาให้ แล้วก็แป้งทอดกรอบด้วย อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจแป้งทอดกรอบก็อย่าลืมนะคะ โทรสั่งหรือว่าโทรสอบถามนะคะ โทรสั่งหรือโทรสอบถามกับทางหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0848273293 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ เพิ่มไลน์มาทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0848273293 ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณป้ากรมากๆสำหรับขนมแล้วก็ แคบหมูน้ำพริกแล้วก็ แป้งนะคะ แป้งทอดกรอบด้วยพี่อันมาสวัสดีก่อนมาขอบคุณป้ากรก่อน สำหรับคลิปนี้
กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณใครครับ
ไม่รู้
ป้ากรต้องขอขอบพระคุณป้ากรมากๆสำหรับขนมแล้วก็ ทุกอย่างเลยที่ส่งมาให้นะคะสำหรับคลิปนี้
ขนมมะพร้าว
สวัสดีค่ะ ขอให้ป้ากรค้าขายร่ำรวยนะคะ ขอให้ป้ากรค้าขายร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ได้ยอด
ไม่ใช่3 ล้านแล้วเหรอ
โอ้3 ล้านแล้วเหรอป้ากรได้ยอดเยอะๆเฮงๆปังๆรวยเป็นพันๆล้านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ยังกินต่ออีก
อร่อย
อร่อย บายบายจ้า บายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
บายค่ะ